สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีคุ้มงัวนะครับพี่น้องมาแบ่งปันพี่น้องนะครับคุ้มงัวมีตั้งแต่งัว สองเดือนขึ้นไปนะครับจนฮอดสามปีนะครับพี่น้อง มาจำหน่ายเป็นคุ้มงัวหนังนะครับเชือกเป็นเชือกปีนผาของแท้นะพี่น้อง เป็นโซ่ก็เป็นสแตนเลสนะครับอย่างดีนะครับพี่น้องบ่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็มียาสูนเขางัวนะพี่น้องครีมศูนย์เขาวัวนะครับ ขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับงัวตั้งแต่อายุเจ็ดมื้อขึ้นไปสามารถเฮ็ดได้เลยนะครับบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ เจ็ดตัวฮอดสิบตัวนะครับ มีบริการปลายทางนะครับผม มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาโวมอก เป็นยาถ่ายพยาธิภายนอกภายในนะครับกำจัดเห็บเหาเหลือบไล่นะครับงัวท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับงัวน้อยอายุ เดือนขึ้นไปใส่ได้นะพี่น้องแข็งแรง ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้องสิบขวดแถมหนึ่งขวดนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับค่าบริการห้าสิบบาท มียาไล่แมลงนะครับพี่น้องเดอร์มานะครับขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะครับขวดหนึ่งผสมน้ำได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัววัวตามคอกได้นะครับกำจัดแมลงกำจัดยุงนะครับไข่แมลงนะครับ ช่วงหน้าฝนจังซี่ก็ถือว่าแมลงหลายนะพี่น้อง ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งสนใจติดต่อบ่าวม็อบได้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามาเบิ่งว่าของพี่ศักดิ์นะครับพี่น้องแกยังเหลืออยู่นะครับ พามาเบิ่งนะครับราคาหามีผู้สนใจอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ก็ถือว่าเป็นฝูงที่น่าเลี้ยงนะครับพี่น้องก็ยังเปิดแบ่งอยู่นะครับ ทุกตัวนะครับพี่น้องเขามาเบิ่งได้นะครับว่าก็อยู่แถวเมืองนี่แหละนะครับพี่น้องลพบุรีนะครับมีหลายไส้นะครับมีทุกไส้นะครับกำลังสมบูรณ์นะครับ เหลือประมาณกี่ตัวครับพี่ศักดิ์ครับ
เกือบสองร้อยได้ครับ
อ๋อ แสดงว่าหลังจากครั้งที่แล้วก็ขายไปเยอะอยู่
ขายไปหลายตัวเหมือนกัน
นี่นะครับ ก็ยังมีสวยๆอีกเยอะนะครับนี่ จะพาเดินดูรอบๆนะครับ งัวหน่อยมีแต่ลำๆนะครับเนี่ย พาดูลูกวัวก่อนนะครับ ลำๆนะครับเนี่ย มาทำเขาไปแล้ว โอ้ยางหนาเลยนะครับ ตัวนี้แม่เขาตัวไหนครับพี่ศักดิ์อ๋อแม่นี้เลย นี่นะครับแม่เขา ให้เบิ้งผลงานใจลูกนะพี่น้อง โอ้กระดูกแข้งขาบักไงนะครับ อย่างนี้มีคนเอาไปยังครับพี่
ตัวนี้ผมซื้อไว้
อ๋อ นี่นะครับ ไปแล้วนะครับ
ตัวนี้ทองใกล้คลอด
ตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วนะครับนี่ นมคัดแล้วนะครับ อีกไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์
แบน
คลอดแน่นอนนะครับ
แบนช้ำ
แบรนด์ลุงช้ำนะครับ ที เอช ยาวนะครับ ใครสนใจนะพี่น้อง อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
ประมาณสี่หมื่น
ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ
ไก่ออกแล้ว
ใกล้คลอดเลย เอาไปกินน่องได้เลยนะพี่น้อง
นี่ก็ใกล้คลอดเหมือนกัน
ตัวนี้ก็ใกล้คลอดนะครับ ตัวนี้เป็นวัวแดงโบ๊ทนะครับ นมคัดเหมือนกันนะครับ น่าจะไม่เกินสองอาทิตย์ได้ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
สี่หมื่นสี่หมื่นสอง
ประมาณสี่หมื่นต้นๆ
ไม่เกิน กับไม่เกินสี่หมื่นสอง
ไม่เกินสี่หมื่นสองนะครับ
วัวทองนะ
วัวท้อง
ไม่เกินสี่หมื่นสองเลือกได้เลย
ไม่เกินสี่หมื่นสองนะครับ มาเลือกได้เลย ท้องก็คือท้องใกล้คลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ใครอยากได้ใกล้คลอดก็มีนะครับ ท้องแก่ก็มีนะครับ ดี เค หกหก นะครับ ปีหกหกไหมครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เบอร์
ไม่ใช่อ๋อเป็นเลขเฉยๆ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ท้องใกล้คลอดแล้วนะครับ
อันนี้จะเป็นแม่ลูก
ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับ ลูกตัวเมียนะครับ
แม่ใหญ่ๆเลย
แม่ใหญ่นะครับน่าจะร้อยห้าสิบได้นะครับนี่
อันนี้ร้อยหกสิบของพวกลุงร้อยเจ็ดสิบหก
<laughs> โอ้ ใกล้เคียงเลยนะครับร้อยหกสิบได้ โอ้ย นี่ลูกสาวนะครับ แดงโบ๊ทเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
แม่ลูกห้าสิบห้า
แม่ลูกห้าหมื่นห้านะครับ สวยมากนะครับยาวมากนะครับ นี่นะครับแม่ลูก สูงยาวมากนะครับ เพิ่งคลอดก็มีนะครับนี่ แม่ลูกก็จะอยู่ราคาประมาณนี้ไหมครับพี่
ครับแม่เลือกเอาแม่แม่ละห้าหมื่นห้า ครับ
ห้าหมื่นห้าสวยๆเลย
แม่ แม่ทองก็สี่หมื่น
ครับ
สี่หมื่นสี่หมื่นสองไม่เกินสี่หมื่นสอง
แม่ท้องไม่เกินสี่หมื่นสองนะครับ แม่ลูกไม่เกินห้าหมื่นห้านะครับ
เนี่ยแม่ใหญ่ๆ
นี่ก็แม่ใหญ่นะครับนี่
เออแม่อย่างนี้ก็สี่หมื่นกว่าบาท
นะครับแม่ลูกเหรอครับ
แม่ลูกลูกกินนม
อ๋อนี่นะครับ นี่ก็แม่ลูกนะครับ สี่หมื่นกว่านะครับ
แต่ลูกเล็กลูกใหญ่ก็เลือกเอาเลย
ตัวนี้ลูกยังเล็กอยู่นะครับ กำลังกินนมเลยนะครับเนี่ย ลูกตัวผู้นะครับ
นี่ก็ลูกอีกข้าวเบอร์สิบแปด
อ๋อ
แม่ใหญ่
อ๋อแม่ใหญ่ อันนี้ก็แม่ลูกนะครับ
ห้าสิบห้า
ห้าหมื่นห้านะครับ แม่เขาตัวใหญ่นู่นใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับแม่ลูก ตัวนี้ออกให้นะครับพี่ ราคาห้าหมื่นห้านะครับ ไม่รวมส่งนะครับ นี่นะครับ คู่กันเลยนะครับ ลูกตัวเมียนะครับล่ำมาก เดี๋ยวเอาฝั่งนี้เลยครับ แม่เบอร์สิบแปดนะครับ ปีหกศูนย์ สูงมากนะครับ ตัวนี้น่าจะ ร้อยห้าสิบกว่า ร้อยหกสิบได้นะครับเนี่ย ร้อยห้าสิบกว่าอยู่แล้วนะครับ อ๋อ ดูตัวนี้ก็แม่ลูกเพิ่งคลอด นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ สีแดง
ไงสามหมื่นกว่าบาท
อย่างเงี้ยนะครับ โอ้ สามหมื่นกว่าบาทนะครับ แม่ลูก ลุกหน่อยเร็ว ตึ๊กตึ๊ก ฮะ นี่นะครับ ลูกยัง เล็กๆอยู่นะครับ ลุกให้ดูหน่อย อึ๊บ นี่นะครับ สามหมื่นกว่าบาทนะครับ ลูกตัวผู้ ราคาน่าเลี้ยงนะครับ แม่นี้ก็สูงประมาณร้อย สี่สิบบวกลบน่าจะได้นะ ประมาณร้อยสี่สิบ วัวยังสดๆอยู่นะครับ
พวกแม่ปลาใหญ่ๆเนี่ย แม่สี่หมื่นไม่เกินสี่หมื่นต้อง
อ๋อแม่เปล่าใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
แม่ต้องท้องเนี่ยพวกว่าบางตัวนี่ยังมีพวกจับลูกค่ายไปเพชรบูรณ์มั่งอะไรมั่งเนี่ย เนี่ยพวกนี้จับแยกลูกมาเนี่ย
ครับ
เนี่ยท้องท้องท้องเนี่ย
นี่นะครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบได้นะครับเนี่ย เป็นแม่ท้องนะครับ
ลูกมันค่ายจับแยกไป
นี่นะครับ ลูกจับแยกไปแล้วนะครับนี่
ในชุดนี้แยกลูกทั้งหมดเลยใหญ่
แต่ว่าวัว วัวเป็นวัวท้องใช่ไหมครับพี่
ตัวนี้ท้องใหญ่แล้ว
นี่ นี่ก็ท้องใหญ่แล้วนะครับ สี่หมื่น ไม่เกิน สี่หมื่นสอง
ครับแม่เปล่า
แม่เปล่ามาเลือกได้เลยนะครับ
ในชุดนี้แยกลูกหมดเลย
อ๋อ ชุดนี้แยกลูกไปหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ โอ้ ลูก สวยมากนะครับเนี่ย นี่นะครับ แม่ใหญ่ๆ วัวนางเท่าไหร่ครับพี่วัวนาง
นางรุ่นไหนครับ
รุ่นหย่านมเลยครับ
ยานมก็ประมาณสองหมื่น
หย่านมสองหมื่นนะครับ
ถ้าอย่างสาวๆอย่างนี้ก็สามหมื่น
นี่สาวๆ
สาว
รุ่นนี้น่าจะ ผสมไปแล้วไหมพี่รุ่นนี้
ใกล้เคียงครับ
นี่นะครับ
บางตัวก็ผสมแล้ว
ประมาณสามหมื่นนะครับ สามหมื่นสามหมื่นต้นๆแล้วแต่ตัว สาวใกล้ผสมหรืออาจจะผสมไปแล้ว รุ่นนี้น่าจะ
แต่ถ้ารุ่น
สิบ สิบห้าเดือนขึ้นได้มั้งเนี่ย
รุ่นนี้ประมาณสองหมื่น
นี่นะครับ สามหมื่นสามหมื่นต้นๆ
รุ่นนี้ประมาณสองหมื่น
เดี๋ยวดูรุ่นสองหมื่นนะครับ นี่นะครับ
รุ่นนี้สองหมื่นรุ่นนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นนะครับนี่ แดงๆนะครับ ตัวจริงใหญ่นะครับตัวจริงใหญ่กว่าในโทรศัพท์เยอะนะครับ
เนี่ยถ้ารุ่นนี้สองหมื่นห้า
รุ่นนี้สองหมื่นห้านะครับนี่ ได้ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นวัวนางหน่อยนะครับ
เริ่มเป็นสาว
เริ่มเป็นสาวนะครับ
<coughs> ตอนนี้
น่าจะอายุประมาณ
ตอนนี้สองหมื่น
ขวบขวบ
แดงเนี่ย
อ๋ออย่างนี้แหละครับพี่
สองหมื่น
สองหมื่นนะครับนี่ อู้หนาใหญ่มากนะครับ ตัวเมียนะครับ สีแดงนะครับ ทำเขาเรียบร้อยนะครับ นะนะ ตัวนี้หนามากนะครับนี่ หนาใหญ่มากนะครับ แล้วก็รุ่นข้างหลังนี้
นี่สองหมื่นนี่รุ่นนี้
สองหมื่นนะครับ
นี่ก็รุ่นนี้สองหมื่นห้า
หนาลึกมากนะครับ
นี่เริ่มเป็นสาว
รุ่นนี้ก็ประมาณ แปดเก้าเดือนไหมครับพี่
ได้ครับ
ทิ้ง
แม่มันก็แดงเข้มเนี่ย
อ๋อทิ้งนมแล้วนะครับรุ่นนี้
ใกล้ๆจะยาแหละ
นี่นะครับ สองหมื่น นี่นะครับนี่ก็สองหมื่น แดงเข้มเลยนะครับสีดีมาก
บทนี้ก็ต้องหมื่น
ใหญ่มากนะครับ มีเท้าโบ๊ท นี่นะครับตัวกลาง
นี่
ตัวนี้ก็สองหมื่นนะครับ